สวยไหมทุกคน พามาชมผักยามเช้าของเรา ผักสลัดสวยๆเดี๋ยวหมดรุ่นนี้เดี๋ยวจะลงอีกนะคะต่อไปนี้จะลงผักสลัดเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ใครสนใจก็แวะมาดูได้นะคะแวะมาชมได้ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ <laughs> พามาดูฝั่งนี้ ดู เอาละ ออกละ บรอกโคลีก้านอันนี้แขนงมัน แขนงมันแตกโอ้ทุกคนต้นใหญ่อันนี้ออกแล้ว สวย สวยงาม ต้นใหญ่มาก เรานี้ใส่สี่ต้น ใส่ พร้อมกันนะคะทุกคนดูต้นนี้ <laughs> ดูต้นนี้ ใหญ่มาก ออกดอกแล้ว พาชมผักยามเช้าจ้า ออกดอกแล้ว ไม่ได้เก็บ อันนี้เป็นมะเขือ อันนี้มะเขือรับบี้ ทุกคนพริกเราสงสัยจะไม่ได้กิน พริกหวาน เน่าหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็เน่าอันนี้ก็เน่าฝั่งนู้นก็เน่าสามลูกโอ้โหทำไมดกจังฝั่งนู้น ทุกคนดูว่าหลายลูกเป็นสิบเลยมั้งเนี่ย เออ ดกจังเลยแต่ว่า น้องเจาะแล้วค่ะ ดูสลัดฝั่งนี้ทุกคนเช็คแกรน อันนี้คือหมา <laughs> ไก่ไม่มีมาเคลียร์แล้วหมามาเคลียร์แทน อืม จริงๆเลย ถั่วของเรา ทุกคนดูตัว <laughs> ทำไม ทำไมมันหงิกมันงอได้ เหมือนงูแท้ สวยแต่ชอบแบบนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะปลูกไอ้ ถั่วอันนั้นอีก ที่จะปลูกตรงนั้น ปลูกแบบกระถาง เป็น ถั่ว ถั่วสีเขียวๆอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันแข็งจะไม่ชอบกินมันสากๆแต่พันธุ์เนี่ยพี่สาวเอาเม็ดมาจากกรุงเทพ เป็นเป็นถั่วของเมืองนอกอ่ะทุกคน ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ ทุกคนพอมันออกฝักมาพอเก็บไปกินนะ มันอร่อยมากมันหวานเนื้อมันนุ่ม แบบว่า มันมันนุ่มมันไม่สากไม่อะไรเลยอะทุกคนแล้วมันหวานมาก เราก็เลยว่าโอ้โหถ้าขนาดนี้เดี๋ยวจะจะเพาะอีกดีไม่ดีจะเพาะขายเมล็ดนะทุกคนคือมันหวานจริงๆอะมันไม่สากไม่อะไรเลยนะ ผิวมันอะ แต่แต่ไม่ใช่พันธุ์นี้นะ อันนี้เป็นพันธุ์ อะไรไม่เป็นสีขาวธรรมดาที่บ้านเราเคยปลูกกินนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอัปเดตสวนผักของเราแค่นี้นะคะ สวนผักข้างบ้านจ้าไปแล้วบ๊ายบาย